ทำไมจะต้องทำประกันสองบวกกับทีมอาจารย์แดงเท่านั้น ทำไมประกันสองบวกของทีมอาจารย์แดงถึงพิเศษกว่าที่อื่นนะคะ เรามาดูในส่วนของประกันสองบวกว่าให้ความคุ้มครองอะไรบ้าง ในส่วนของประกันสองบวกให้ความคุ้มครองในกรณีรถชนกับรถ ให้ความคุ้มครองรถยนต์สูญหาย รถยนต์ไฟไหม้นะคะ เรามาดู เจ็ด ข้อดีของประกันสองบวกของทีมอาจารย์แดงนะคะ หนึ่ง ราคาประหยัด รถเก๋งรถกระบะราคาเดียวกันเริ่มต้นที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สอง ในหมวดของความรับผิดต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอกให้สูงถึง หนึ่ง ล้านบาทต่อครั้ง หากเราไปชนรถหรู ซึ่งเพียงพอในการซ่อมรถบุคคลภายนอกค่ะ และก็สามนะคะ ในส่วนของชีวิตบุคคลภายนอก เรามีค่ารักษาพยาบาลสูงถึง ห้าแสน บาท สี่ คนขับและผู้โดยสารเกิดได้รับบาดเจ็บสาหัส เรามีค่ารักษาพยาบาลคนขับและผู้โดยสารสูงถึง หนึ่งละ หนึ่งแสน บาทค่ะ ห้า เกิดคนขับและผู้โดยสารเกิดเสียชีวิต เรามีค่าสินไหมทดแทนนะคะ ในกรณีที่เสียชีวิตสูงถึง หนึ่งแสน บาท และก็หก หากคนขับนะคะ ไปชนบุคคลภายนอกได้รับบาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิตต้องประกันตัวคนขับนะคะ เรามีเงินประกันตัวคนขับสูงถึง สามแสน บาท ซึ่งเพียงพอนะคะในการประกันตัว และที่สำคัญที่สุดที่ที่อื่นไม่มีนะคะ เจ็ด เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่ารถคุณจะเสียเกียร์จะพังไปต่อไม่ได้ เรามีบริการรถสไลด์ให้ฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ และเป็นผู้หญิงที่ขับรถตัวคนเดียวเกิดยางแบนฉุกเฉินนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการเปลี่ยนยางสแปร์ให้ อย่างน้อยคุณขับรถเดินทางไกลคุณก็สบายใจได้ว่าเจ้าหน้าที่บริการช่วยเหลือฉุกเฉินที่คุณเรียกมาไม่ใช่มิจฉาชีพเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทโดยตรงนะคะ อย่าลืมนะคะ ประกันประเภทสองบวกที่ที่อื่นไม่มี ต้องทีมอาจารย์แดงเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถทักครูพี่อิมได้นะคะ ด้วยรักและห่วงใยค่ะ ครูพี่อิม นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมอาจารย์แดงค่ะ